ที่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากน้องเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร พี่ไม่ถึง ขอลาก่อนด้วยอาวรณ์ด้วยรักซ้อน ยอดใจ
ครับขอบพระคุณมากสำหรับผู้นำชุมชนนะครับฝ่ายปกครองพร้อมด้วยนะครับท่านนะครับ นำทีมด้วยนะครับท่านกำนันก้านะครับผมแล้วก็นะครับผู้ใหญ่ผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้านนะครับแล้วก็ท่านสทโอ๊ตนะครับผมวันนี้สจโอ๊ตนะครับได้ให้เกียรติมาเปิดเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ครับผมแล้วก็นะครับ ทุกท่านครับให้เกียรติเป็นเกียรติอย่างยิ่งเวทีบัวภาคโมแห่งนี้ครับบ้านคลองเค็มนาล้อมนะครับที่จัดงานบุญมหาชาติบุญประจำปีขึ้นในวันนี้ครับผมต่อไปก็เป็นบัตรเหมานะพี่น้องเด้อนะครับสำหรับที่บัตรเหมานะพี่น้องอยากจะซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับหรือว่าพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วล่วงหน้าแล้วนะครับมายื่นคณะกรรมการบนเวทีนะครับคณะกรรมการก็จะยื่นบัตรสีขาวนะครับขึ้นมาบนเวทีนะครับรายชื่อของท่านนะครับผม รายชื่อครับ
ครับผม
พี่น้องนะครับเขาจะยื่นมาบนเวทีพี่น้องเด้อครับ
เอาคือเป็นจังสัน
จะไม่มีบัตรสีบัตรแข็งบัตรเขียวที่ท่านซื้อล่วงหน้านะครับให้เป็นบัตรนี้อย่างเดียวนะครับผมมาบนเวทีนะครับผมครับพี่น้องอย่าถ้าได้ยินเสียงนกหวีดเป่าแต่บนรอบนะครับเด้อผมจะปล่อยให้3ผลงานเพลงต่อ5รอบนะครับพอพี่น้องเหมามารอบเดียวก็เต้นน้ำมูหารอบเพื่อกันพี่น้องเหมามาหารอบก็เต้นน้ำกันครับจนว่าจบเพลง3เพลงแล้วครับผม
จ้ะ ครับ
นะครับเนาะก็เป็นการบ่เสียเวลาพี่น้องเอาจัดบัตรเหมาไปเลยนะครับผมมีซื้อมีเสียงขึ้นมาบนเวทีนะครับเด้อนะครับ
ครับผมขอสู้รอบเมากันแล้วกันเนาะพี่น้องในช่วงนี้จ้ะ ครับผมขออนุญาตอ่านบัตรเหมาต่อกันแล้วกันเนาะครับผมบ่เสียเวลาพี่น้องเนาะครับผมรอบเหมารอบนี้ให้เกียรติเหมามาจากโรงเรียนคลองเข็มครับพร้อมคณะครูครับให้เกียรติเหมามา10 รอบเอาสวดๆในเพื่อนเนี่ยครับพี่น้องได้เต้นกัน
ติดตามมาด้วยครับทีมงานนะครับป๋าเตี้ยนะครับนนมณี2รอบ2บัตร2ใบครับ
จ้าแล้วก็ตามตัวด้วยครับพ่อพูน วง เอ้ยเอียงนอกบัตรเขาจะอ่านออกบ่เนาะ วงมากคือสาบัตร เอาวงมาละเนาะครับพ่อพูนวงมาครับให้เกียรติเหมามาหนึ่งรอบในช่วงนี้จ้ะเอากลับเรียนเชิญครับ
ครับติดตามมาด้วยครับทีมงานแม่บ้านแสงอรุณนะครับผม
แม่บ้านเว้ย
7 รอบ 7 ใบครับพร้อมทีมงานของท่านครับ
ครับแล้วก็ตามต่อด้วยครับพ่อเสาครับให้เกียรติเหมามาหนึ่งรอบครับกลับเรียนเชิญครับ
ติดตามมาด้วยอาจารย์อู๊ดนะครับแสงอรุณอีก5รอบนะครับ500 บาทพร้อมทีมงานของท่านครับ
ครับ ครับแล้วก็ตามต่อด้วยครับท่านกำนันกล้าครับตำบลหนองเลิงครับให้เกียรติหมอมาสองรอบกับเรียนเชิญครับแล้วก็ตามต่อด้วยครับหมอนวดเร่งนาขามครับให้เกียรติหมอมาอีกหนึ่งรอบในช่วงนี้เอากราบเรียนเชิญเด้อพี่น้องแล้วก็ตามต่อด้วยครับอส ตชดครับให้เกียรติหมอมาอีกหนึ่งรอบกราบเรียนเชิญกันแล้วกันในรอบนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาสนุกสนานกันต่อกับบัวภาคของโบในช่วงนี้จ้ะสารต่อพี่น้องสามผลงานเพลงสาวบนรอรักหักสาวเถ่า30ยังเกี่ยวจ้ะในช่วงนี้
เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังคนหลังน้ำมูลหากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่นน้ำใจช่างเปลี่ยนเป็นมุนบ่เพื่อนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น สัญญากังวลฤดูดอกคูณบานเหลืองตะกา สายทานแม่มูลไหลหลังดังทานสวรรค์ ลอยล่องเรือเหนือสัญญาหักมันบ่นึกว่าจะแปรผันเสร็จแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมูล บ่จริงพอทิ้งลืมง่ายน้ำมูลใสแต่น้ำใจหักคุณ นี่ละหนอ ใจพ่อคุณเปลี่ยนเวียนบุญ ลวงหลอกสาวลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงเราดังสะกิดเตือนใจ ร้างไกลพี่คงจำได้ว่ามูลหน้าหนาวสาวสู้ทนร้อนฝนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้วน้อง ฮักบ่จริงพอทิ้งลืมง่ายน้ำมูลใสแต่น้ำใจฮักคุณ นี่ละหนอ ใจพ่อคุณ เวียนหมุน ลวงหลอกสาวลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงเราดังสะกิดเตือนใจ ร้างไกลพี่คงจำได้ว่ามูลหน้าหนาวสาวสู้ทนร้อนฝนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้วน้อง
เอาส่งต่อความสุขให้พี่น้องในมวลอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับฮักสาวเท่าครับ ขอเสียงผู้สาวเท่าบ้าน คองเข้มนะครับผม หัวใจแค่หาแฟนก็บ่มี มาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มสำนี้ คนหักอยู่ใสเหงาใจเต็มที่ หนาวมาปีนี้อยากสิมีคู่ใจ โอ้ยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งหนใด บนบ่อนลายไม้ไว้ก็บ่ได้ จากใต้จะลดเนื้อหัวเธอเหลือใจ หาแฟนบ่ได้ มันเปลี่ยวใจนอนแล้ว ย้อนมาได้พบพันสาวเฒ่า อายุเจ้า 40 ปลายไฟยังแฮง งามส่ำเฒ่าสาวเจ้าปากแดงแดง ยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ สาวส่ำนี้ 40 ปีน้อง